พี่วินนี่สวัสดีจ้า หนึ่งหนึ่งหนึ่งตองหนึ่งมาเลยนะ ขอบพระคุณหลายๆจ้า กำลังสิเฮ็ดกะเพรากิน วันนี้ทำกะเพราเนื้อกิน หลังจากที่ หลังจากที่กินแบบว่า ทอดเนื้อทอดเนื้อมาหลายวัน จะไม่ได้ทำกะเพราเนื้อกิน มาเด้อมาเด้อ ก็ว่าจะไม่ไลฟ์ ไม่ไลฟ์เท่ากับไลฟ์คือเก่าทุกคนค่ะ มันเป็นจั่งซี้แหละเนาะ แล้วก็ต้มเส้นสปาเกตตี้ให้ให้ลูกสาวนะคะ เส้นสปาเกตตี้ พี่แบงค์สวัสดีจ้า พี่แบงค์พี่แบงค์กำลังจะทำกะเพราเนื้อกินนะจ๊ะ แล้วก็ต้มสปาสปาเกตตี้ให้ลูกสาว ลูกสาวนางนางมานอนตอนกี่โมงอะตอนสี่โมงเย็นสี่โมงกว่าๆเอาโลดกาแฟกับโดนัทอยู่ตัดคลิปป๊าดคลิปอันใดอีกแล้วว่าเห็นคลิปเขาจักเทือได้นี่ อืมว่าเห็นคลิปเขาจักเทือหนูเพิ่งลงไป <laughs> ลงไปได้วันหนึ่งนี่แหละ ลงไปได้วันหนึ่งทำกะเพรากะเพราเนื้อกินกับอะไรดีอะไข่ดาวเนาะทอดไข่ดาวเดี๋ยวทำเสร็จก่อนค่อยทอดไข่ดาว เงียบแท้ นางน้อยอยู่อยู่นอกบ้านเพิ่นตื่นเพิ่นตื่นแล้วบัดเนี่ยก็เลยส่ง ส่งให้ป๊าป๊านาง ให้ป๊าป๊านางรับช่วงแทน มีต้นกะเพราด้วยเด้อพี่สุรศักดิ์สวัสดีจ้าเอาใบสะระแหน่แทนทุกคน เอาใบสะระแหน่มาแทนใบกะเพรา ได้ความเผ็ดร้อนเหมือนกัน แต่กลิ่นมันอาจจะไม่ได้หอมเหมือนเหมือนใบกะเพรานะ แต่คือมันแทนกันได้ทุกคน ส่วนตัวนะหนูหนูมองแล้วว่าเออทดแทนกันได้ ไม่มีใบกะเพราก็ไม่เป็นอะไรนะหนูนะอืม ทดแทนกันได้อ้ายลองเบิ่งเด้ออ้ายลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง มันก็จะออกออกเผ็ดเย็นนะทุกคน แล้วเนี่ยล่าสุดได้ใบสะระแหน่ป่ามา ใบสะระแหน่ป่ามันอยู่ เรียกว่าอะไรลุงเขาปลูกไว้ทีนี้นะ มันหอมหอมทุกคนฉันเอามาเช็คใน Google ดูนะนี่ นี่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  อันนี้เป็นต้นสะระแหน่ป่าสะระแหน่ ต้นสะระแหน่ป่าทุกคน นี่ แล้วใบมันหอม เหมือน เลมอนกราสคนเลมอนกราสภาษาไทย เอ่อ ต้นตะไคร้ พี่มากกี้พี่มากกี้สวัสดีจ้าคลานมาดูไม่เจอกันนานนมสบายดีไหมเอ่ยพี่มากกี้จ้า สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ ทุกคนนั่นแหละนั่นแหละ มันเหมือนมันเหมือนต้นตะไคร้เลยทุกคนหอมหอมล่าสุดชงชาแล้วนะ สวัสดีจ้าพี่มากกี้ล่าสุดชงชาแล้ว นี่ให้ดู ใบใบสะระแหน่ป่าทุกคน ภาษาอังกฤษคาลามิน อีกชื่อหนึ่งชื่ออะไรจำไม่ได้นะคะจำไม่ได้ มีหลายชื่อแล้วทุกคนจะเรียกหอมหอม เพิ่งเลิกงานคนเยอะมากกำลังใจจากพี่มากกี้กำลังใจจ้า หนูก็หนูก็หนูก็เหมือนเดิมไลฟ์ปกติ ไลฟ์ปกติ มีอ่าอะไรนะนะ ใช่เหรอคนละแนวผัดกะเพราเอออ้ายลองเบิงอ้ายลองเบิง ย้อนมาอยู่ย้อนมาอยู่พี่ล่ะเออนั่นล่ะ ย้อนข่อยมาอยู่พี่ล่ะอันมีพี่พี่นางพี่นางสวีเดนเขาแนะนำหนูมาบอกว่าลองเอาใบกะเพราเอ้ยลองเอาใบสะระแหน่ไปทำแทนใบกะเพราดูใช้ใช้แทนกันได้เหมือนกัน หนูก็เลยลองดูพอหนูลองตั้งแต่นั้นมาหนูก็เลยติดใจเลยเนี่ยใบสะระแหน่ หนูก็เลยติดใจเลยหนูก็เลยแบบว่าเออโอเคไม่ไม่กินใบกะเพราก็ได้ <laughs> ใช้ใบสะระแหน่แทนก็ได้พี่ธนพรสวัสดีจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยชงกับใบชาใส่มะนาวใส่น้ำผึ้งใช่ เนี่ยพี่มากกี้ เดี๋ยวหนูจะลองแบบลองเฉพาะ ลองเฉพาะแบบโดดๆก่อน อืม แล้วก็จะไปเอาน้ำแข็งมาใส่ ตอนนี้มันเป็นน้ำร้อนอยู่นะคะ ตอนแรกว่าจะเอามะนาวมาใส่นี่แหละแต่ว่าน้ำมันร้อนอยู่ อยากกินแบบชาอุ่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนเนาะ ลองเบิ่งเด้อ อ้ายลองเบิ่ง บ่เสียหายดอกลองเบิ่งลองเบิ่งเราสิเราสิมาว่าเออมันมันก็แซ่บคือกันเดะล่ะอ้ายสิว่าจั่งซี้ล่ะอืม ครัวก็ครัวเหมือนเดิมนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็จะครัวรกจังเลยใช่ ครัวรกนะคะทุกคน มันมีใบเนี่ยแหละ ไม่เคยสนใจเลยนะ แต่มันมันว้าวมาก มันว้าวตรงที่ไอเนี่ยใบสะระแหน่ป่ามันกลิ่นมันเหมือนตะไคร้เลยทุกคน โอ้ยเหมือนมากเลยกำลังอยากกินน้ำตะไคร้อยู่พอดี ต้มสปาเกตตี้ให้สาวอยู่ พี่นิโคสวัสดีจ้า พี่นิโคไม่เจอกันนานเลย สบายดีไหมเนาะทางนี้สบายดีเด้อสบายดีสบายดี ลาบหมู ลองเอาเบิงว่ามันคือมันเข้ากันบ่ลองเอาเบิงเขาแบบว่าเข้ากัน เออ มันต่างกันค่ะ มันมีใบสะระแหน่อยู่แล้วลาบหมูน่ะ ลองเอาใบกะเพรามาแทน <laughs> ก็ใส่ได้อยู่ แต่ว่ามันจะเป็นผัดกะเพราหมูนะทีเนี้ย มันบ่เข้ากันเด้เออไอ้ลองเบิงใบสะระแหน่เนาะ พอมันโดนความร้อนไปแล้วอะนั่นแหละมันก็จะคล้ายๆใบกะเพรา จาโนอาฮูยโดบรีเวเชอร์ปาปาริอุ๊ย แปลว่าอะไรเหรอทุกคนทีเนี้ยจาโน Ďakujem นะ Ďakujem for watching my channel นะจาโนภาษาสโลวาเกียก็ยังไม่ทันได้ได้อยู่ อืม สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เราก็จะตำตำพริกต่อนะคะทุกคน เหมือนเดิมแหละ เราก็เหมือนเดิมนะคะทุกคน ไลฟ์ทุกวันวันละวันสองคลิปสองสามคลิป ใส่พริกสักใส่กะเพราหิวข้าวแล้วนะเนี่ยทุกคนหิวข้าวแล้วนะ ไม่ได้กินข้าวเที่ยง ตอนนี้ที่ตอนทุ่มสี่สิบแล้วเนี่ยจะสองทุ่มแล้ว อืม กล้องก็เป็นเอียงๆ โอเคเรียบร้อย ตัวเราเองกินแล้วอร่อยก็พอ ใช่ แต่ว่ามันแทนมันมันได้อีหลีเดะอ้ายมันได้อีหลี ตอนแรกหนูก็ไม่เชื่อ หนูก็นั่นแหละเพราะหนู ใบกะเพราอยู่นี่ก็มี แต่ว่าวันนั้นน่ะหนูไม่ได้ไปซื้อไง ใบกะเพราอยู่นี่มันจะเป็นคล้ายๆใบพริกนะทุกคนกะเพราของสโลวาเกีย มันจะคล้ายๆใบพริกนะคะ มันจะไม่ได้เหมือนใบเหมือนเหมือนกะเพราเหมือนใบกะเพราบ้านเรานะ แต่กลิ่นเขาอะเหมือนกัน กลิ่นเขามันจะเป็นใบกะเพราออกเย็นๆหน่อย บ้านเรามันจะเป็นหอมเนาะหอมฟุ้งๆอะ อืม อ้าวกระทงกระทะฉันหายไปไหนหมดแล้วทุกคน กระทะฉันหายไปไสเบิด อยู่นี่นี่เอง ล้างกระทะ ล้างกระทะ มา มาทางนี้ เดี๋ยวทำกับข้าวก่อน ทำอะไรหลายอย่างทำอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อมกันก็จะเป็นงง ๆ นะทุกคนเนาะ อันนี้ไม่ชอบ ไม่ชอบทำอะไรหลาย ๆ อย่าง ไม่ชอบ ไม่ชอบทำอะไรที่แบบว่า อย่างเดียว ชอบทำอะไรพร้อม ๆ กัน หนึ่งชั่วโมงทำได้สามอย่างนะคะ ซักผ้า ล้างจาน ทำกับข้าว สุกไปนี่ อันนี้สปาเกตตี้น้อง ใกล้แล้วใกล้สุกแล้ว ลูกสาวไม่รู้ว่าจะกินไหมสปาเกตตี้อะทำไปก่อน ก็เป็นเบื่อๆสินะ แล้วทำอะไรให้นางกินนางก็กินยากทุกคน อาหารฝรั่งนางกินเป็นพวกสเต็ก สเต็กอะไรอย่างเงี้ยนางกินอยู่นะ ซุปนางไม่แตะเลย กินไข่เจียว กินพวกอะไรที่มันทอดๆอย่างเงี้ยนางอะกินอยู่ ทอดไข่ดาวก่อน ไข่ดาวสักสองฟองไปเลย พี่ธนาพรบอกว่าตัวเล็กไปไหนคะ น้องอยู่ข้างนอกค่ะทุกคน น้องเพิ่งตื่น ตื่นแล้วก็ ก็เลยส่งน้องไปหาป๊าป๊าเขาเลย <laughs> จะได้ทำกับข้าว นั่งเมื่อยตัว นางเหนื่อยทุกคน มาม่าพาพาวิ่งเล่นนางก็เลยเหนื่อยนะคะ นางก็เลย นางทนไม่ไหวนางก็เลยบอกว่ามาม่า go to sleep นางว่าอย่างนี้นะ <laughs> นางไม่ไหวนางง่วง พากระโดดโลดเต้นเมื่อตอนบ่ายๆอะนะ นางเลยง่วง โอ้ยโอ้ยไข่ก็ ไข่จาก ไข่เราเอามาจากคอกไก่นะคะ <laughs> ไข่จากเล้าเนี่ยทุกคน ไข่จากเล้า ไข่จากเล้าไม่ต้องซื้อนะจ๊ะ ที่บ้านเลี้ยงไก่ไข่ เดี๋ยวน้องจะหิวเอาสปาเกตตี้ไว้ให้น้องก่อน สปาเกตตี้น้องทุกคน แล้วก็เนยนะคะ ใส่เนยลงไป วันนั้นไปไปบ้านเพื่อน ไปบ้านเพื่อนแฟน บ้านเพื่อนแฟนเขาเปิดร้านอาหาร เขาก็พากันไปไปฉลองเนาะทุกคน ไปฉลองไปอะไรอย่างเงี้ยแหละ ไปกินข้าวบ้านเพื่อนเขา แล้วทีนี้ก็ถามว่าเด็กๆจะกินอะไรอ่ะ เราก็เลยบอกว่าเอาเป็นเส้นสปาเกตตี้ก็แล้วกัน ทีนี้สปาเกตตี้เนาะเขาก็ไม่ได้ทำแบบ อันเนี้ยนะ เขาไม่ได้ทำเผื่อเราอะทุกคน เขาก็เลยบอกว่าเอาสปาเกตตี้ใส่เนยไหม เขาว่าอย่างนี้นะคะทุกคน
Oj, mi von, baby von, povedz.
โอ้ baby eating little now bed นี่
Hot.
แล้วทีนี้ ทีนี้ก็เลยแบบว่า ทีนี้ก็เลยแบบว่า
Aj, znam opet da si zašao.
เขาก็เลยทำเส้นสปาเกตตี้คลุกเนยใส่ เนยใส่เกลือเฉยๆทุกคน อุ้ยอร่อยมาก ป๊าป๊าเขาได้กินนะ เขาก็ว่าอร่อย กลับมาบ้านก็พากันทำกินให้ลูกนี่แหละ Darling ได้ baby eating too.
Baby not eating with him.
ได้เนี่ยบอยซ่า now แบบเนี่ย ข้าวเที่ยงนางก็ไม่กิน ข้าวเช้านางก็ไม่กิน Rano Rano too not eating Rano yogurt
Okay, yogurt good.
One yogurt
Good, one yogurt.
อ๋อ
Me morning too, one yogurt.
ขี้เกียจเถียงกับผัวเนาะทุกคน เพราะไข่สดใช่จ้า ฉันบอกว่า เมื่อเช้าลูกไม่ได้กินอะไรเลย ลูกกินแค่ ลูกกินแค่ไข่ อ่า ไม่ใช่ กินแค่โยเกิร์ตไปอันนึง อันน้อยๆอ่ะทุกคน นางบอกว่าดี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  ฉันก็กินเหมือนกัน ฉันกินไปอันนึง ฉันก็อิ่มนะวาสันทุกคน เธอดูความอยากชนะผัวฉัน ผัวฉันต้องชนะเด้ อืม มันจะอิ่มอะไรก่อน โยเกิร์ตอันเดียวนะ แล้วดูตัวเองเท่ายักษ์แล้วบอกว่าอิ่มวาสัน ความจริงอะทุกคน งึดเนาะ ฝรั่งจะเป็นแนวนี้แหละ กินโยเกิร์ต ฝรั่งเขาไม่ได้เหมือนเหมือนบ้านเรานะทุกคนนะที่แบบว่าตื่นเช้ามาก็คือแบบบ้านเราเป็นชากาแฟเป็นอาหารว่างขนมปังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมส่วนมาก เขาจะกินอาหารว่างเป็นพวกไข่พวกอะไรก็ว่าไปพอเก้าโมงสิบโมงก็จะเป็นอาหารหนักเป็นอาหารเที่ยง พอตกเย็นมาสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นเขาก็จะเป็นแบบพวกอาหารเบาๆอืมอาหารเบาๆพวกขนมปงขนมปังอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนค่ะเออแบบนั้นแหละแต่ก่อนตอนตอนปู่กับย่าอยู่นะทุกคน ใช่ไหมพี่ธนพลหัวเราะเลยใช่ไหมตอนปู่กับย่าอยู่ลูกลูกสาวตื่นมาเนี่ยแกไม่ถือสานะทุกคน แกยื่นขนมให้ลูกให้ให้หลานกินก่อนเลย พวกขนมโยเกิร์ตเอยแครกเกอร์เอยอะไรเอยอย่างเงี้ยทุกคน เอาให้หลานกินก่อนเลยฉันละศูนย์ศูนย์หลานตื่นมาเอาขนมให้หลานกิน พอหลานจะกินข้าวหลานก็ไม่กินใช่ไหมนั่นแหละจะเป็นแบบนั้น เพราะว่าคนไทยจะแบบว่าอาหารหนักเนาะเช้าเที่ยงเย็นก็คืออาหารหนักอยู่แล้ว แล้วทีนี้พอหลานกินขนมปุ๊บหลานก็จะไม่กินพวกอาหารหนักอ่ะพวกข้าวพวกอะไรอย่างเขาก็จะไม่กิน นึกถึงสมัยก่อน เมื่อเมื่อปีที่เมื่อปีที่แล้ว ตอนปู่กับย่าอยู่ เขากลัวหลานเขาหิว เขาจะเอาโยเกิร์ตเอาแครกเกอร์เอานั่นเอานี่มาให้หลานเขากิน <laughs> ฉันก็จะแบบว่าพูดภาษาไทยใส่อ้ายเอาเอาขนมมาให้หลานกินอีกแล้ว เนี่ยแหละถึงหลานไม่กินข้าวก็เป็นอย่างนี้แหละ อืม แต่เขาไม่ถือสานะทุกคน เขาไม่ถือสาเขากินอะไรก็ได้ เขาเรียกว่าอาหารรองท้อง แต่เราอะตื่นมาเก้าโมงสิบโมงเราทำอาหารกับข้าวเช้าแล้วก็กินเลยใช่ไหม อืม ส่วนเขานี่กว่าจะถึงเที่ยงนะ เช้ามาชากาแฟขนมปัง ไข่อะไรก็ว่าไป พอเก้าโมงสิบโมงนั่นแหละเขาก็เริ่มทำกับข้าวอาหารเที่ยง ประมาณนั้นนะทุกคน มันแตกต่างกันนะ มันก็มีความแตกต่างกันอยู่ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะทุกคน ส้มตำกินอยู่นะ ส้มตำ <coughs> ส้มตำกินอยู่ <coughs> ไม่ยากกินอยู่นะส้มตำอ่ะ <coughs> อะไรที่คิดว่าแม่ย่ากินไม่ได้แต่แม่ย่ากินได้นะทุกคน ตำแตะอย่างเงี้ยแม่ย่าก็กินได้ <coughs> แฟนก็กินเหมือนกันตำไทย ตำไทยตำปูปลาร้า นางก็กินอยู่ นางมาใหม่ๆนางกินนางกินบ่อยมากเลยนะคะตำไทย <coughs> แต่พอมาหลังๆมานางไม่กินแล้วนะคะนางกินเบื่อแล้วส้มตำอ่ะนางกินเบื่อแล้ว โอ้ย พริก พริกทุกคน เบิ่งว่าลูกสาวกินบ่ เข้าไปใส่ไปแล้ว แต่ปู่นะ ปู่เขาไม่ค่อยกินอาหารไทยนะทุกคน ปู่ไม่กินอาหารไทย เขาจะกินเฉพาะฝีมือที่แม่ย่าทำเท่านั้น <laughs> เรามาอยู่นี่ประมาณจะเข้าสามปีแล้วนะคะ ปีกว่าๆ ปีกว่าๆเข้าสองปีนะ ปู่ ปู่ถึงบาง บางทีปู่ ปู่ก็ยอมกินอาหารที่เราทำนะทุกคนนะ บางทีอ่ะ อืม แต่ก่อนเขา เขาไม่ค่อยกินเลย แกก็เริ่มใจอ่อนกินบ้างนิดนึง แล้วตอนนี้ปู่เสียแล้วทุกคน ปู่กับย่าเสียแล้ว ตอนนี้ในบ้านก็เหลืออยู่กันแค่ สองคน สามคนกับน้อง เมื่อวานก่อน ไม่รู้ว่าน้องอ่ะ มันจะมี เอ่อ จะมีพี่สาวแฟน นางเข้าไปใน ในห้อง ห้องนอนย่าใช่ไหม ห้องนอน ห้องนอนย่า แล้วลูกสาวก็เข้าไปด้วย ไม่รู้ว่า ที่นั่นอะไรอร่อยใช่ไหม อุ๊ย พูดถึง พูดถึงความอร่อยอาหารเขาใช่ไหม ไม่รู้เลยอ่ะ ไม่ค่อยได้กินเหมือนกัน พี่ธนพร ไม่ค่อยได้เปิดใจกินอาหารฝรั่งเหมือนกันเด้ทางทางเนี้ยนะจริงๆ ไม่ค่อยได้เปิดใจกินอาหารบ้านเขาสักเท่าไหร่ แต่ถามว่าเวลาที่ไปกินร้านอาหารแล้วกิน กินกินอาหารบ้านเขาอะฝีมือร้านอาหารเขาทำอร่อยอยู่นะอืม แตกต่างจาก แตกต่างจากที่แม่แม่ย่าทำอะไรอย่างเงี้ย อืม แตกต่างเลยทุกคน แต่เรามันไม่ชินเนาะมันไม่ชินแล้วก็เลยบอกไม่ได้ว่าอันไหนอันไหนมันอร่อย พวกถ้าถามพวกพวกขนมคงขนมเค้กอย่างเงี้ยโอเคได้อยู่ ได้อยู่ ไม่ได้ไม่ได้หวานเลี่ยนมากกลมกล่อมดี อืม ไม่ได้หวานเลี่ยนมากกลมกล่อมดีนะคะ แล้วก็พูดถึงบ้านเขามันก็ไม่มีพวกนงพวกน้ำเยอะเหมือนบ้านเราเนาะบ้านเราจะมีน้ำชงน้ำชาน้ำนั่นน้ำนี่ใช่ไหมเออว่าไป ที่นี่ก็ ชาไข่มงชาไข่มุก ก็มีนะทุกคนแต่ว่าเขาจะเป็นของเวียดนาม ต้นตำรับเหมือนไทยเป๊ะ เวียดนามทำมีต้มยำกุ้งไหมต้มยำกุ้งทำกินเองค่ะทุกคน ต้มยำกุ้งทำกินเอง ทำต้มยำกุ้งกินเองได้ ได้เครื่องต้มยำมาจากร้านเอเชียนะคะ ร้านเอเชีย <coughs> เป็นของเวียดนามอะทุกคนเขามาเปิดมาเปิดอยู่นี่นะคะ แต่ว่ามันอยู่คนละเมือง พี่พินนี่ยังไม่เสร็จอีกหรือยัง เมาส์